รหัสลับที่ไม่มีใครถอดได้ ปริศนา Kryptos กลางสำนักงานใหญ่ ซี ไอ เอ แห่งสหรัฐอเมริกา มีรูปปั้นลึกลับชื่อว่า Kryptos ถูกติดตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บนรูปปั้นมีตัวอักษรแกะสลัก แปดร้อยหกสิบห้า ตัว เรียงต่อกันเป็นข้อความลับ ไม่มีใครบอกว่าหมายถึงอะไร จิมสันบอนสร้างงานชิ้นนี้ เขาร่วมมือกับอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรอง เพื่อออกแบบรหัสลับนี้ขึ้นมา จนถึงปัจจุบัน มีเพียง สาม จาก สี่ ส่วนเท่านั้น ที่ถูกถอดได้ ส่วนสุดท้ายยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครแก้ B E R L I N C L O C K S L O W L Y คือคำใบ้ที่หลุดมา แต่มันเชื่อมโยงถึงอะไรกันแน่ สามสิบ กว่าปีผ่านไป Kryptos ยังคงเงียบงัน และซ่อนความลับบางอย่างที่โลกรอจะค้นพบ